คอมเมนต์ชาวเวียดนาม เมื่อเห็นฟอร์มทัดดาวและหัตถยาเปรี้ยงปร้างในลีกญี่ปุ่น มาติดตามกันว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ คอมเมนต์แรกเจ้าของโพสต์ได้เม้นว่าตำแหน่งบอลเร็วทั้งสองคนของทีมชาติไทย ทัดดาวและหัตถยากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างเปรี้ยงปร้างในประเทศญี่ปุ่น เคียงข้างกับทานทุยของพวกเรา ทุกครั้งที่พบกับทีมชาติไทย เวียดนามมักเจองานที่ยากลำบากเสมอ เมื่ออยู่ต่อหน้าทั้งสองสาว เพราะพวกเธอครบเครื่องมาก ถ้าหากเวียดนามต้องการเอาชนะไทย ก็ต้องหาวิธีที่จะเอาชนะทัดดาวและหัตถยาให้ได้ มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าทัดดาวอะโอเค แต่หัตถยารู้สึกว่าธรรมดานะ ผู้หญิงคนนี้ติดทีมชาติมาก่อน แต่เมื่อเปรียบเทียบกับความก้าวหน้าของทีมชาติไทยแล้ว เธอยังไม่โดดเด่นมากนัก เพียงแต่ว่าตอนนี้ตำแหน่ง เอ็ม บี ดาวรุ่งของไทยยังไม่เกิด เลยมีแค่พี่สาวสองคนนี้ที่แบกทีมเอาไว้ เจ้าของเม้นต์มาตอบว่ารายการชิงแชมป์โลกครั้งล่าสุด หัตถยานิ่งกว่าทัดดาวมาก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า หัตถยาถือว่าเล่นได้นิ่งมากในช่วงที่ผ่านมา มาดูกันว่า วีลีกญี่ปุ่นฤดูกาลนี้ เธอจะแบกทีมได้อย่างไร อีกความคิดเห็นบอกว่าในรายการชิงแชมป์โลก ทัดดาวยังตีได้ไม่เฉียบคมเท่ากับหัตถยา ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ลองดูหัตถยาจะสามารถแบกทีมโตโยต้าได้หรือไม่ เกือบจะเป็นไปไม่ได้เลย ทั้งสองสาวเริ่มแก่แล้ว อีกไม่กี่ปีก็น่าจะถึงจุดสูงสุดแล้ว แต่ในอนาคตหัตถยาอาจจะเล่นไปจนถึงอายุ สี่สิบ ปี เพราะว่าเธอเป็น แอล จี บี ที ไม่มีปัญหาเรื่องหนุ่มสาวเข้ามากวนใจมากนัก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่เห็นทัดดาวตีลูกไหลหลังขาเดียวมานานแล้ว มีคนเข้ามาตอบเม้นนี้ว่าทัดดาวก็เหมือนกับบุยที่หงาที่ได้รับบาดเจ็บ หลังจากนั้นก็เลิกเล่นลูกไหลหลังขาเดียวไปเลย ความคิดเห็นนี้บอกว่าหัตถยาสูงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร แต่เล่นได้น่ากลัวมาก ส่วนทัดดาวก็ครบเครื่องอย่างแท้จริง ลูกตบฝังของเธอสุดยอดมาก ความคิดเห็นต่อมาเข้ามาตอบเจ้าของโพสต์ว่าเมื่อพบกับทีมชาติไทย ฉันรู้สึกกลัวผู้เล่นสองคนนี้ เวียดนามมักจะถูกหลอก และไม่สามารถจับทางได้เลย ความคิดเห็นต่อมา ถ้าหากต้องการเอาชนะทีมไทยต้องทำลายบอลแรกให้ได้แต่ถ้าหากบอลแรกสวย พรพันธ์ได้เต้นระบำ จ่ายบอลได้หลากหลาย ทุกคนก็จะได้ประโยชน์ ความคิดเห็นนี้เข้ามาตอบเจ้าของโพสต์ว่า บอลแรกของไทยถือว่าตรงกับมาตรฐานตามตำราอยู่แล้ว แต่บอลแรกของพวกเรานี่สิ น่าจะกลับไปสู่เล้าไก่ พร้อมสติกเกอร์หัวเราะ ความคิดเห็นนี้เข้ามาตอบว่า ถึงแม้จะเอาพรพันธ์มาเล่นให้กับทีมชาติเวียดนาม เธอก็คงจะไม่สามารถช่วยทีมจากบอลแรกที่ห่วยแตกได้หรอก ความคิดเห็นนี้เข้ามาเม้นตอบว่าสำหรับบอลแรกของเวียดนาม ถึงแม้ว่าเธอจะไม่สามารถเต้นระบำได้มากนัก แต่เธอก็สามารถจ่ายลูกสวยๆและแก้ไขสถานการณ์ได้ดี แต่มือเซตของเวียดนามเซตบอลใกล้และต่ำ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าปัจจุบันทีมชาติไทยไม่มีผู้เล่น เอ็ม บี ที่มีศักยภาพอีกต่อไป มีใครที่ได้รางวัลเหมือนกับผู้เล่นคนเก่าบ้างไหม มีคนเข้ามาตอบว่าหลังจากที่ได้ดูวอลเลย์บอลไทยลีกมาแล้วก็ยังไม่เห็นใครโดดเด่นเลยนะบางทีตอนนี้ทีมชาติไทยอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับตำแหน่ง เอ็ม บี มากนักแต่ไปเน้นในตำแหน่ง โอ เอช และ โอ พี แทนความคิดเห็นนี้เข้ามาตอบเจ้าของเม้นว่าแต่ผู้เล่น เอ็ม บี ของเวียดนามยังเด็กมากพวกเขาสามารถร่วมแข่งขันได้อีกหลายปีแต่ตอนนี้ผู้เล่นของทีมไทยเริ่มแก่แล้วความคิดเห็นต่อมาบอกว่าหัตถยาช่วงนี้เล่นดีจริงๆวิ่งเร็วกว่าและตบเร็วกว่าทัดดาวแต่โดยทั่วไปแล้วจุดพีคของทั้งสองสาวก็จะลดลงอย่างแน่นอนมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบเจ้าของโพสต์ว่านั่นคือเหตุผลที่ทำให้เวียดนามต้องกินหัวหอมหมายถึงร้องไห้อยู่ตลอดผู้เล่น เอ็ม บี ของพวกเรามักจะล่องหนเมื่ออยู่ต่อหน้าทีมไทยความคิดเห็นต่อมาบอกว่าหัตถยาเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ส่วนทัดดาวเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถ้าพวกเธออยู่ในเวียดนามเดี๋ยวพวกเธอก็คงถูกแฟนๆเวียดนามคัดออกเพราะว่าพวกเธออายุมากแล้วความคิดเห็นนี้บอกว่าตำแหน่งที่สำคัญคือพรพันธ์อย่าปล่อยให้เธอได้เต้นระบำมากเกินไปการเอาชนะตำแหน่งมือเซตได้คือสิ่งที่สำคัญความคิดเห็นนี้บอกว่าทัดดาวนึกแจ้งมีคะแนนบล็อกอยู่ในอันดับที่หนึ่งของ วี.ลีกญี่ปุ่นตอนนี้ความคิดเห็นต่อมาเข้ามาตอบเจ้าของโพสต์ว่าเธอมีคะแนนนำในด้านการบล็อกใช่ไหมเจ้าของเม้นตอบว่าฉันเห็น list บางอย่างผ่านตาเมื่อวันก่อนแต่ฉันไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่มันดูเหมือนจะเป็นประสิทธิภาพในการบล็อกหรืออะไรสักอย่างนี่แหละฉันจำได้ไม่ค่อยชัดเจนความคิดเห็นนี้เข้ามาตอบเจ้าของโพสต์ว่าเพราะสิ่งนี้แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เวียดนามแพ้ไทยอยู่ตลอดเวลาเธอสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตรแต่การบล็อกของเธอนั้นทำให้คู่ต่อสู้หน้าเขียวได้เลยฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นต่อมาบอกว่าหัตถยาฉลาดและนิ่งกว่าทัดดาวการเสิร์ฟก็ดีกว่าด้วยถึงแม้ว่าฉันจะชอบทัดดาวไม่ได้ชอบหัตถยาแต่ฉันก็ต้องยอมรับความคิดเห็นต่อมาถ้าหากพูดถึงตำแหน่งบอลเร็วแล้วทั้งสองคนนี้จะเอาชนะปลื้มจิตได้ยังไงมีคนเข้ามาตอบความคิดเห็นเจ้าของโพสต์ว่าบางทีจะเห็นว่าเมื่อผู้เล่นเวียดนามก้าวมาถึงวัยนี้พวกเธอก็จะถอนตัวออกมาหรือไม่ก็ถูกสโมสรไล่ออกความคิดเห็นนี้บอกว่าในการแข่งขันรายการล่าสุดหัตถยาถือว่านิ่งมากส่วนทัดดาวฟอร์มยังไม่ปังเท่ากับปี สองพันสิบหก แต่การเล่นก็ถือว่าดีอยู่วัชริยาที่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ก็ถือว่าเล่นดีนะเล่นไปอีกไม่กี่ปีก็น่าจะมีอะไรใหม่ๆบ้างแหละความคิดเห็นนี้เข้ามาตอบเจ้าของโพสต์ว่าช่วงนี้หัตถยาแบกทีมโตโยต้าเอาไว้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ